สวัสดีค่ะพบอีกแล้วนะคะรุ้งพาลุย Channel นะคะวันนี้รุ้งพามาชมนะคะสี่ประตูยกสูงนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ ที่ขับดีแล้วก็ขับสนุกมากๆเลยค่ะ ขับคนเดียวต่างจังหวัดก็สบายนะคะ ขับเป็นครอบครัวก็สนุกมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โปรออกรถตอนนี้นะคะรุ้งทำโปรออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับใครที่อยากได้ชุดแต่งด้วยก็ออกรถเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครอยากจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า ค่ะ ไปชมรอบคันเลยค่ะ
ลุงพามาชมนะคะ ด้านหน้านะคะ ในรุ่นของ Ranger Sport สี่คูณสอง เกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ ไฟหน้า Multi Reflector มีไฟ Daytime ส่องสว่างกลางวัน มีไฟตัดหมอกนะคะ การตกแต่งในรุ่นนี้จะเป็นสีเทากาไฟ มีโลโก้ดวงใหญ่ๆด้านหน้าเลยค่ะ ด้านล่างจะเป็นสีโครเมียมนะคะสำหรับตัวรังผึ้งค่ะ ตกแต่งเป็นสีดำ ด้านบนมีตัว แอโรไดนามิกนะคะ ช่วยในเรื่องของการลู่ลมค่ะ พัดลมไฟฟ้าระบบรีเลย์นะคะ กระจกลามิเนตแบบสองชั้น พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ด้วยนะคะสำหรับด้านล่างค่ะ จะเป็นโช้ค สองจุดศูนย์ monotube ค่ะ ล้อแม็กเป็นสี two-tone ค่ะ ขอบ สิบแปด มาแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกค่ะ อิสระปีกนก สองชั้นเสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะสำหรับแก้มข้างระบายความร้อนได้จริงค่ะ การตกแต่งที่หูกระจกก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ฟิล์มสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยค่ะ แถมเป็น Hi-Kool เซรามิกรอบคันเลยนะคะ ประตูเป็นแบบ smart keyless นะคะ หล่อมากๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็เติมดีเซลแบบ แปดสิบ ลิตรค่ะ แชสซีมีขนาดใหญ่นะคะ โช้คอยู่นอกแชสซีนะคะ แล้วก็มีล้ออะไหล่ให้นะคะ แล้วก็แหนบสีเส้นแผ่นบาง รับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งจุดสาม ตันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับสายบรรทุกสายแคมปิ้งนะคะ คันนี้ก็เหมาะมากๆค่ะ บรรทุกทั้งคนทั้งของได้เลยนะคะ สำหรับขอบกระบะนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเลยค่ะ เปิดใช้ใส่ roll bar หรือว่าตัว sport bar ได้เลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ทำความสะอาดง่ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบผสมนั่นเองนะคะ ฝาท้ายแบบ Easy Lift แบบนี้เลยนะคะ มีอะคริลิกด้านหลังนะคะคำว่าสปอร์ตให้ด้วย มีกล้องกะระยะจอดนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะที่ลุงบอกเลยนะคะ เป็น แอล อี ดี ตัวนี้เป็นแบบผสมมานะคะ เป็นหลอด เป็นไฟหลอดไฟไส้แล้วก็เป็นสีดำด้านข้างนะคะ เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ลุงบอกเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็ด้านในนะคะ จะให้เบาะหนังมาเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยเพิ่มเติมจากตัว เอ็กซ์ แอล เอส มานะคะ รองรับ ไฮโซฟิตนะคะ หรือว่าเบาะนั่งสำหรับเด็กอ่อนนั่นเองค่ะ ที่พักแขนนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงอะไรนะคะ หรือว่าที่เก็บของด้านล่างตัวรถนั่นเองค่ะ หุ้มหนังมาให้นะคะ มีแอร์แบ็กหกลูกพร้อมใช้งานเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะก็จะมี ช่องแอร์ให้แบบนี้ขนาดใหญ่ๆนะคะ หน้าจอกลางนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็นแบบทัชสกรีนภาพสีภาษาไทยค่ะ โหลดแอป Ford Pass สั่งงานผ่านมือถือได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายมาให้เรียบร้อยเพิ่มเติมมาจาก เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ แล้วก็หัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์สั้นนะคะ หก สปีดออโต้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ สำหรับตัวนี้นี่นะคะ ก็จะมีด้านบนค่ะ ก็จะเป็นกระจกที่ตัดลดแสงสะท้อนจากรถคันหลังได้ด้วยนะคะ สามารถเสียบกล้องนะคะ ด้านหลัง เขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องสั้นๆนะคะ สายสั้นๆได้เลยที่หลังกระจกนั่นเองนะคะ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าค่ะ มี cruise control ให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction เราก็มีให้มาเช่นกันนะคะ สำหรับหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วเป็นภาพสีภาษาไทยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น Ranger Sport มีให้ถึง สี่ โหมดการขับขี่ค่ะ สำหรับใครที่ขับในกรุงเทพขับคนเดียวก็สนุกมากๆเลย
สำหรับท่านใดที่ดูจนจบคลิปแล้วนะคะลุงฝากกดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดหัวใจก็ได้กดคอมเมนต์น่ารักน่ารักก็ได้นะคะ ให้กำลังใจกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆอย่าลืมนะคะ เดือนนี้นะคะ สิบสอง สิงหาพาแม่เที่ยวนะคะกิ้งก้างมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า นะคะ ไปดูในช่องได้เลยนะคะ ลงไว้ สองพัน กว่าคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมนะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย